สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับผมก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับกับแอดมินนะครับผมก็ โพยไหนน่าสนใจที่แม่นๆดังๆอยู่นะครับก็พยายามเอามาลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับผมอ่ะหนึ่งโพยที่ตอนนั้นลงไปแล้วนะครับของเออามาดวนเก่านิดนึง คือตอนนั้นไอ้มันลงตัวเน้นเนาะตัวเน้นก็คือ ที่ออก805เลยเนาะตอนนั้น05นะครับแล้วก็รอบนี้คือ871แล้วก็71เลย07เลยอ่ะ น่าสนใจมากเพราะเลขมันน้อยตัวเนาะแต่ว่ามีชุดเต็มด้วยเผื่องวดก่อนงวดเก่ามันออกเต็มมันตรงละงวดนี้มันอาจจะออกเป็นแบบตัวอื่นที่อยู่ในชุดก็ได้เดี๋ยวเราเสียดายทีหลังนะถ้าเราไม่ได้ดูนะครับผมอ่ะ นี่ก็คือชุดเต็มนะครับของเอื้อยหล่าเนาะเอื้อยหล่าอ่ะ มี471เนาะ871นะครับ478นะครับ479 71 78 79ล่าง07แล้วก็79จะเห็นว่า07นี่มันเป็นเลขที่ออกไปแล้วเนาะแต่ว่า06ก็ออกซ้ำเนาะ06ก็ยังออกซ้ำได้นะครับ05ก็ออกซ้ำได้ก็เหลือ07ที่ออกซ้ำต่อนะครับเป็นไปได้นะ ถ้าอย่างนี้ก็คือแบบจะออกแต่ไล่เลขเดิมๆเลยนะครับเลขเดิมๆเลยนะครับแต่09วันนี้อันเนาะแล้วมันค่อนข้างจะ เรียงอ่ะมันเป็น08แล้วก็เป็น09ได้อ่ะ แต่ว่ามันมาตรงขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะมันมีว่า เฮ้ยมันก็ยากเหมือนกันนะถ้าจะมาตรงแบบ09เลยอย่างเงี้ย08แล้ว09อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็ถือว่ามันเรียงวันละ3ครั้งเลยนะ05 06 07นะ ตอนนั้นนะครับเราข้ามไปแป๊บงวดหนึ่งแล้วเป็น08เลยอย่างเงี้ยเหลือ09ละต่อไปซึ่งอันนี้ก็ว่า แล้วก็หลายเจ้าหลายโพยให้09นะทำให้แบบโอ้โหแบบ09นี่แบบน่าจะอันเยอะอันหนักดูพอสมควรนะอ่ะโอเค ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วกันนะ <laughs> อันนี้ก็คือตัวรวมนะมีคิดว่าโอกาสออกตัวอาจจะออกตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเน้นนะก็คืออาจตัวออกตัวอื่นก็ได้นะครับสำหรับที่ตามของเอลาอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะเสียดายนะถ้าเกิดมันแบบออกตัวอื่นที่ไม่ใช่แบบ71อะไรเงี้ยมันอาจจะออกตัวใกล้เคียงอ่ะตัวใกล้เคียงอ่ะ เป็นตัวอื่นหรือว่า3ตัวเป็นตัวอื่นอะไรเงี้ยเป็นแบบอาจจะไม่ใช่ตอน871แล้วเป็น471หรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็น478หรือเปล่าหรือว่าเป็น479หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็คือประมาณนี้เลยนะครับของเอื้อยหล่านะครับเอื้อยหล่านะครับอ่ะ ก็ดูโพยกันประมาณนี้อ่ะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้ก็ขอให้ถูกรางวัลกันทุกท่านเลยนะครับซื้อตัวไหนถูกตัวนั้นเลยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม